สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อเนี่ย มีปูนาเด้อ มีป่นมีหยังอีกแน่ได้มา
หัวหมู
มีหัวหมู หัวหมูหรือหูหมู
หัวหมู
หัวหมูอะลุงจัดการเสิร์ฟข้าว มีนึ่งปลาด้วยเนาะ วันนี้มาทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆบ้านเนาะ นี่จานเบ้อเริ่มเลยข้าว เอ้ย มีผักกระเดาพร้อม
บอกว่ามาสอนมันนี่
อันนั้นยายมาจะเฮ็ด
ไหน มาขาม
แกะบักขาม แกะบักขาม
เห็นดูบอก
อืมแซ่บแซ่บแซ่บอืมไปหากันไปขุดปูได้เนาะ บ้านลุงเอามาขายวันนั้นร้อยยี่สิบ
อืมอืมเดี๋ยวจันให้
เออแม่จันแล้วมาไปขึ้นแม่จันอีกแล้ววะ ไปไปเบิ่งแม่จันมางั้นแม่จันนะ นั่นคือบ่ทอด ทอด แกะแล้วทอด
โอ้บอกว่าจะกินกับส้มตำ
อ๋อ กินกับส้มตำ
อืมกินกับส้มตำตีตำส้ม
อ่ากินกินแซ่บแซ่บ
น้ำพริกปลาทู
ป่นได้ที่น่ะ
หม้อคนมันพะวน
เอาน้ำไปใส่มา
ไปเตหวานซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้
อ๋อ
อืมคือการทำกับข้าว
มันแช่ตู้เย็นของอาทิอยู่หั่นบ่ทันได้กิน ลุงก็กินแต่นึ่งปลาละบัดนี้
อืม
บ่กินหมูแม่นบ่
อืม
แล้วเลย
อืม
<laughs> เนี่ยป่นกับผักกะเดาแซ่บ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 
เป็นปลาทู
โอ้ อันซ้อนปูนี่ดอก
แกะกินนะตีมูจะแกะนี่นี่นี่แซ่บกินนี่หืม
อืมแซ่บอืมแซ่บยำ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 
อืมแซ่บอืม แบบยำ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 กินเลยจีนี่หืมหืม
อืม เอาทำไมไม่กินขามัน
อืมหืม อืมอืม
<laughs> ของแพงๆต้องกินให้หมดแหม
มันของแพงกินเดี๋ยวเจ้า
กิโลตั้งเป็นร้อยเนาะนะลุงเนาะกินให้หมด
ข้อยบ่เหลือใจ
หมด
เคี้ยวบ่ได้
เขาบ่ไม่แคว
อ๋อ
มันมีฟัน
นึกว่ากินตำส้มตำแล้วนึกจะแกะ
จ้ะ จ้ะนั่นแนวลุงกินได้ก็กินนึ่งปลานี่แหล้
อืม
ว
อ่อน
ของมักเจ้าของก็คือปูนี่แหละเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกันค่ะ